สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้าเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อจ้าพี่น้อง วันนี้เด้อจ้าพี่น้อง วันนี้มาดูแนวทางเลขให้โชค อาจารย์ดอนปู่ตา อาจารย์ดอนปู่ตา เพิ่นนิมิตเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นนิมิตมาให้ทุกคนเด้อจ้าได้ชมกัน สามโตเด้อจ้าพี่น้อง ท่านให้โตไหน เฮามาดูกันจ้าพี่น้อง เป็นแนวทางเด้อจ้าเพิ่นว่า เป็นแนวทางเสี่ยงโชค ของวันที่ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเด้อจ้าพี่น้อง ของวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เด้อจ้าพี่น้อง ไผเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่กันเด้อจ้า เดี๋ยวเพิ่นให้ตัวใดเราจะมาเขียนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อจ้า อาจารย์ดอนปู่ตา นิมิตเห็นหรือนิมิตมาให้เราได้เสี่ยงโชคเด้อจ้าพี่น้อง เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคเด้อจ้า สิมีตัวใดแหน่เดี๋ยวท่าเบิ่งท่าชมเด้อจ้า ห้าเก้าเจ็ด แล้วก็หกเก้าเจ็ด งวดนี้เด้อจ้าพี่น้อง อาจารย์ดอนปู่ตานิมิต เพิ่นให้มาสามตัวสองคู่เด้อจ้าพี่น้อง คู่ละสามตัว ก็คือห้าเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด เบิ่งชัดๆเด้อจ้าพี่น้อง คันไผเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมไปเสี่ยงโชคกันได้เด้อจ้า แต่ว่านี่เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์ วิเคราะห์เลขเพื่อความชอบเท่านั้น บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะทุกคน หากท่านใดชอบคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สาวภูปอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ อย่าลืมเด้อจ้าวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ อาจารย์ดอนปู่ตานิมิต เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อจ้า